เรื่องต่อไปครับ นอกจากระวังโควิดกันแล้วก็ต้องมาระวังอีกโรคหนึ่งนั่นก็คือโรคฝีดาษลิงนั่นเองพี่ต้น
โอ้โหตอนนี้ก็แตกตื่น
อืม ครับ
กันไปทั่วโลกนะฮะสำหรับโรคฝีดาษลิงหรือว่า
อืม ครับ
ฝีดาษวานรคือบางคนเข้าใจผิดคิดว่ามีเฉพาะในลิง
อ่า
จริงๆไม่ใช่ใช่ไหมคุณเก่ง
ครับจริงๆไม่ใช่คือโรคนี้มันเคยมีมานานแล้วเมื่อประมาณ20ปีที่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มียารักษาอะไรเรียบร้อยแล้วแต่ฝีดาษลิงหรือฝีดาษวานรเนี่ยความรุนแรงมันมากกว่า
ครับ
แล้วก็จะติดจากเขาเรียกสัตว์ฟันแทะพวกหนูป่ากระรอกอะไรพวกเนี้ยอืม
ครับเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะฮะคืออย่าไประมัดระวังเฉพาะในลิงเท่านั้นเนี่ยอันนี้เราขึ้นภาพมาเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่ ครับ
ก็มีกระต่ายกระรอกหนูนะฮะแล้วก็
อืม
สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
อืม
อันนี้ก็มีความเสี่ยงที่จะมีเชื้อฝีดาษลิงนะครับแล้วก็ติดจาก
ใช่ สัตว์สู่คนก็ได้
ครับ
เนี่ยก็ดูนะฮะตาม info ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือสัมผัสโดยตรงกับสารคัดหลั่ง
ครับ
พวก ที่นอนของสัตว์ที่เลี้ยงเนี่ยอันนี้ต้องระวังอันนี้ต้องระวังนะครับแล้วก็การถูกสัตว์ที่บอกไปกัดข่วนก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อฝีดาษลิงเหมือนกัน
ครับ ครับ
ครับ
ก็จริงๆถ้าท่านมีแนวปฏิบัติเกี่ยวกับโควิดก็จะคล้ายๆกัน
การสวมแมสก็ยังช่วยป้องกันได้นะ
การสวมแมสการสัมผัสอะไรก็ถ้าสัมผัสแล้วถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้สัมผัสแล้วหมั่นล้างมือ
ครับ อืม
ด้วยน้ำสะอาดหรือเจลแอลกอฮอล์ด้วยสบู่เนี่ยก็จะปลอดภัยนะหลักการในการป้องกันเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน
ครับ อืม คล้ายกันเลย
นะครับแต่ว่าณข้อมูลตอนนี้เนี่ยประเทศไทยก็มีการตั้งศูนย์เฝ้าระวัง
อืม ครับ
ตามพื้นที่จุดเสี่ยงต่างๆนะฮะสนามบิน
อืม
ด่านชายแดน
อืม
สถานที่ชุมชนต่างๆนะครับตอนนี้ก็ยังไม่พบคนไทยที่เป็นโรคฝีดาษลิงแต่ก็เฝ้าระวังอย่างเข้มข้นนะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้
ครับ อืม
ก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันเนาะนี่